เราเป็น ช่างตัดผมที่รักบ้านเกิดหนึ่งใจไร้พ่ายชื่นชม ชีวิตแสนน่ารักพี่น้องบ้านแห่งนี้กันและกัน
สวัสดีครับวันนี้แอดมินนะครับ มาตัดผมให้กับผู้สูงอายุตามบ้านนะครับ วันนี้แอดมินมาที่บ้านหลังนี้นะครับ ก็มาตัดให้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นบ้านของลุงหมอปองนะครับ วันนี้มาตัดผมให้คุณลุงหมอปองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผม
มาละ มาคมมะเฮาดองนะพศศูนย์หนึ่งอะแสดงอะโอ้ดังเลยแหละมา ผม บ้านอาราผมจริงอันนี้
กันผมติด
ดองดอง เล่นดีกว่า
ก็ไปยากนะคนแต่ละคนนะ
อ่า
ที่เรา นี่ก็ดู
นี่
เราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นนะแต่ร้านแต่ว่ามันก็ทำได้งานนะมันก็ไม่ได้มีเวลาอยู่ อยู่ได้เลิกงานเย็นนะ
ติดเลย
หาหกโมงกลับบ้าน
เขานำมาก้อนมันมีแล้ว ฝ่ายหญิงเขาจำไม่จะได้ตอนนั้นโอ้โหบึงว่ากันน่าดูเถอะเขาก็ยังนมๆกันนะ
อืม
นมๆกัน มีวัดธรรมเนี่ยผมจะไปดูที่วัดธรรมเขาสร้างเวทีกันเลยเนาะ มาดูดนตรีกันตอนนั้นนะ
เราเป็น ช่างตัดผมที่รักบ้านเกิดหนึ่งใจไร้พ่ายชื่นชม ชีวิตแสนน่ารักพี่น้องบ้านแห่งนี้กันและกัน เสียงจากหัวใจเราจากช่างผมช่วยให้งานดีทั้งวันอ่อนแรง ลุงป้าถามไทยคงฝากมาแจกบ้านนี้รักกันเหมือนชีวิตแท้จริง เราเป็น